ดังดังมากอะ นี่มันจะสี่มันจะสี่ทุ่มแล้ว
เฮ้ยดังอย่างนี้ไอ้บีมอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
เออดังนี้มันอยู่ไม่ได้ไงปัญหามันคือตรงนี้แหละ
เอ้าถ้าไอ้บีมอยู่ไม่ได้มันไอ้บีมมันต้องไลฟ์อ่ะมันจะมาเห่าอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เออ
ไม่คราวหน้าหรือว่ายังไงถ้าไม่อยู่ก็ต้องเอาหมาเข้าบ้านไหมอ่ะ ไม่ใช่มาปล่อยอย่างนี้ มันเห่าเรียกเจ้าของเลย
เออมันมันต้องติดถ้าให้ช่วยมันต้องติดตรงซับเสียงไงถ้างั้นนะในเวลานี้ดังมาก
มันก็จะหนาขึ้นกำแพงก็จะหนาขึ้น
ใช่มันก็จะต้องต้องทำติดอันนั้นไงเพราะ มันจะซับเสียงลงเยอะอะเหมือนห้องอัดเสียงไง แต่ถ้าไม่ทำมัน ได้เวลาดังกันเนี่ย
เอ้า มีเสียงผู้หญิงอันนี้มาเจ้าของอยู่ป่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็จริงเขามันอยู่ก็ต้องเอาเข้าบ้านไง
มันคงทำลายบ้านข้างในหรอมั้งเจ้าของไม่อยู่มันก็เลยออกมา คือซอยเนี้ยมันมีแค่บ้านนี้บ้านเดียว
เนี่ยนะครับสองนาทีแล้วจะจะสองนาทีแล้วนะยังเห่าไม่หยุดเลยลองดูเอาแล้วกัน
เออถ้าเห่าอย่างเงี้ยไอ้บีม
แล้วคนจะนอนไง
ถ้าเห่าอย่างเงี้ยไอ้บีมอยู่ไม่ได้เนี่ย บ้าเหรอ